สวัสดีครับ มหาบ้านๆ หลากสไตล์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่ที่ถนนอิสรภาพ 28 นะครับ เพื่อจะพาทุกท่านไปสักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ที่เก่าแก่นะครับ ภายในวัดหงส์รัตนารามนะครับ อยู่บริเวณสะพานเจริญพาสน์นะครับ นะครับ สะพานเจริญพาสน์นะครับ ครับ นี่ก็คือบริเวณศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ส่วนบริเวณนี้คือศาลเก่านะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็คือศาลใหม่นะครับ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อยู่ภายในวัดหงส์รัตนาราม เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับท่านที่จะมาขอพรขอบารมีนะครับ เสริมอำนาจวาสนานะครับ สำหรับท่านที่จะมาสักการะนะครับ ขอพรขอบารมีนะครับ อำนาจนะครับ ก็ขอเชิญได้นะครับ ที่วัดหงส์รัตนารามนะครับ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือจะเป็นขอตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ ก็ได้นะครับ สำหรับมาที่นี้นะครับ ก็ยกเว้นอย่างเดียวนะครับ ห้ามขอนะครับ นั่นก็คือขอไม่ให้ถูกทหารนะครับ ครับ นี่ก็คือศาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมหาราชนะครับ หรือว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหารนะครับ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครนะครับ ครับ นี่ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ หรือว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีมหาราชนะครับ เป็นศาลใหม่นะครับ ขอเชิญนะครับ ท่านที่ให้ความเคารพศรัทธานะครับ มาสักการะขอพรขอบารมีได้นะครับ มาสักการะได้ทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ